ประชุมผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เชียงใหม่ นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เปิดเผยว่า นายวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประชุมผู้บริหารระดับกระทรวงและกรมต่างๆ โดยมีหัวหน้าหน่วยงานภาคราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน เข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่ง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ และจากผู้เข้าประชุมออนไลน์ในระดับภาคและจังหวัดทั่วประเทศ รวม เก้าร้อย กว่าคน